นี่คือสิ่งที่หลายคนส่วนใหญ่ไม่รู้เกี่ยวกับไขมันพอกตับ อาการเหนื่อยง่ายอ้วนขึ้นพุงเยอะ ทั้งๆที่กินดีออกกำลังกาย ระวังนะครับ เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณเตือนของไขมันพอกตับจากภาวะดื้ออินซูลิน ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าการกินแป้งและน้ำตาลที่เยอะเนี่ยครับมีความอันตรายมากกว่าการกินไขมันเข้าไปซะอีก แล้วคนส่วนใหญ่จะคิดว่าการเกิดไขมันพอกตับเนี่ยครับมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ แต่ในความเป็นจริงแล้วกว่า 80% เลยนะครับของไขมันพอกตับเนี่ยไม่ได้มาจากแอลกอฮอล์แต่เป็นน้ำตาลและแป้งนี่แหละครับที่เป็นตัวการหลักที่น่ากลัว เพราะเมื่อคุณกินแป้งหรือว่าอาหารที่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำตาลและเข้าสู่กระแสเลือดคุณได้ อินซูลินก็จะถูกผลิตออกมาเพื่อลดระดับน้ำตาลในเลือดลง แล้วถ้าคุณกินอาหารเหล่านี้มากจนเกินไปร่างกายคุณจะดื้ออินซูลิน แล้วพวกน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันที่ตับของคุณนั่นแหละ สรุปง่ายๆ กินน้ำตาลเยอะเกิน ก็ถูกเก็บเป็นไขมันพอกที่ตับ หยุดคิดว่ากินไขมันน้อยลง เพียงอย่างเดียวก็พอได้แล้วนะครับ เพราะความจริงก็คือน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตแบบขัดสีทำให้เกิดไขมันพอกที่ตับ ลดไขมันอย่างเดียวไม่พอนะครับ ส่วนคนที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ยังต้องลดเหมือนเดิมนะครับ ทางออกของเรื่องนี้ง่ายๆเลยก็คือการทำ IF หรือว่า intermittent fasting นั่นแหละครับ คือการกินอาหารให้เป็นช่วงๆ เพราะการทำ IF ครับจะทำให้เป็นการลดระดับอินซูลินในเลือดลงได้ ก็จะทำให้เกิดการดึงเอาไขมันที่ตับตามพุงที่สะสมอยู่เนี่ยครับออกมาใช้ได้ อยากรู้วิธีทำ IF เพื่อลดความเสี่ยงต่อไขมันพอกตับต่อภาวะดื้ออินซูลินไหมครับ ถ้าอยากรู้กดติดตามไว้เลยนะครับ และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักเพื่อบอกเขาว่า